สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ สูตรหลักสิบล่างนะ ในชุดนี้จะเป็นชุดของชุดมาตรฐานนะคะท่านผู้ชมนะ จะมีด้วยกันหลากหลายสูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาค่อยชมทีละสูตรเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาหาค่าตัวเด่นที่มันมีมากที่สุดในแต่ละสูตรที่อาจารย์วางให้ชมนะคะ มาเริ่มดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งเลยนะคะ สูตรนี้ เราจะใช้ที่หลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักพันนะคะ บวกร้อยครั้งที่สอง นี่ แล้วก็บวกกับหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะ บวกสิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สี่ แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่สี่อีตรงหน่วยครั้งที่สี่นี้ก็เอามาสองครั้งนะแล้วก็บวกกับห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสามแล้วก็บวกหนึ่งนะจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ สูตรนี้ เราก็มาดูตั้งแต่งวดที่ออกสี่ห้านะคะ เรามาหนึ่งเจ็ดนี่นะคะสองเก้าไล่มาเรื่อยๆนะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะไปเรื่อยๆเลย ในสูตรนี้นะคะยังไม่มีสูตรไหน ในงวดไหนหลุดนะคะท่านผู้ชมนะยังเดินดีอยู่ทุกงวด ตามนี้เลยนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งนี่ จนถึงงวดที่ยี่สิบห้าที่ออกศูนย์สอง ต่อมาเราไปขึ้น แถบใหม่นะคะเพราะว่าทางนี้มันหมดแล้วนะเราก็มา ดูที่งวดที่ ยี่สิบหกนะคะ ในสูตรนี้จะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหกมาเก้าสองนะคะ หลักเราต้องการที่หลักสิบเราก็มาดูที่เลข เก้านี่นะคะทางทางที่หลัก หลักสิบก็มีที่เลขสองด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ มีทั้งสองเก้าเก้าสองว่าง่ายๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่งวดที่ยี่สิบเจ็ดที่เราจะใช้นี่ เราก็มาดูที่ตัวสูตรเราก็จะใช้ที่หลักแสน หลักแสนก็คือเลขสาม นะคะเราก็เอาเลขสามตัวนี้นะคะมาวางสองครั้งอาจารย์เขียนด้วยดินสอบางๆไว้ตรงนี้นะคะเลขสามสองครั้งนี่ ต่อมาก็เป็นหลักพันนะคะหลักพันก็คือเลขหนึ่งตรงนี้นะคะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะเป็นเลขหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นเอาเป็นหลักร้อยครั้งที่สองกับหลักหน่วยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองเลขสองนี่เลขแล้วหน่วยครั้งที่สองเลขห้านี่เอามาสองครั้งนะคะ เลขสองแล้วก็เลขห้าสองครั้งต่อไปก็เป็นสิบครั้งที่สามกับหน่วยครั้งที่สี่ สิบครั้งที่สามเลขสอง หน่วยครั้งที่สี่เลขหก สิบครั้งที่สามเลขสองตรงนี้นะคะหน่วยครั้งที่สี่เลขหกออกมาสองครั้งแล้วก็บวกกับห้าของที่เดี๋ยวเราทำการบวกนะคะท่านผู้ชม สามก็สามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าก็เป็นสิบสี่ สี่บวกกับห้าก็เป็นเก้า เก้าบวกกับสองก็เป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ด แล้วก็เอาเจ็ดบวกกับหกก็เป็นสิบสาม สามบวกกับห้าคงที่ก็เป็นแปดนะคะจะได้เป็นเลขแปด แล้วก็เดินไปเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เราต้องบวกที่สามก่อนนะคะหนึ่งบวกสามเป็นสี่แล้วก็สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ ในงวดที่ยี่สิบเจ็ดนี้เราก็จะได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าอาจารย์เอามาเขียนให้ไว้ตรงนี้นะคะเป็นงวดแรก นะคะ ของสูตรที่หนึ่งนี่ก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเป็นสูตรที่หนึ่ง โอเคนะคะ ต่อมาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองจะใช้ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ที่แสนบวกหมื่นบวกหน่วยล่างบวกสิบครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับตัวสุดท้ายเราก็บวกที่เลขห้าซึ่งเป็นเลขตัวแทนนะคะท่านผู้ชมนะเราก็มาดูตั้งแต่งวดที่ออกหกเก้า เออสูตรนี้จะมีการหลุดไปหนึ่งงวดนะคะจากทั้งหมดยี่สิบสามงวดนะยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสองงวดนี่จะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะก็อาจารย์ก็สไลด์ให้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเราก็มาดูที่ ตรงนี้นะคะหลุดนะคะศูนย์หกนี่เราต้องการเลข ศูนย์นะคะมันไม่มีมีเลขหกนะแล้วมันก็เต็มพิกัดหกตัวแล้วนะคะท่านผู้ชมนะก็เอาตามนี้นะคะหลุดเลยนะคะ ต่อมาก็กลับมาเข้านะคะในงวดที่ยี่สิบเอ็ดนี่ ศูนย์สองต่อไปงวดที่ยี่สิบสองก็เก้าสองก็ยังมีอยู่นะคะต่อมาในงวดที่ยี่สิบสามนี้เราก็มา ดูที่ตัวสูตรเราจะใช้หลักแสน หลักแสนก็คือเลขสามตัวนี้เอามาวางเลยนะคะตัวที่หนึ่งนี่นะคะ ต่อมาก็หลักหมื่นนะคะก็คือเลขหกเอาเลขหกมาวาง ต่อไปก็เป็นหน่วยล่างนะคะเลขสองนี่นะ เอามาวางแล้วก็สิบครั้งที่สามเลขสองตัวนี้มาวาง หมดแล้วนะคะมีทั้งหมดสี่ตัวนี้ที่ต้องที่ต้องเอามาบวกกันนะ ก็มี สามก็หกเป็นเก้า เก้าบวกกับสองก็เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งบวกสองเป็นสามได้เลขสามเอายกสามมาวางตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะสามแล้วก็เดินไปสี่ห้าหกเจ็ดตัวสุดท้ายบวกที่เลขคงที่เลขตัวแทนนะคะบวกคงที่ห้าแล้วก็เป็นตัวแทนคือเลขสอง อ่าก็ได้สามสี่ห้าหกเจ็ดสองเป็นสูตร ที่สองอ่า สูตรที่สองอ่ะตรงนี้นะคะเลขสองนี่คือสามสี่ห้าหกเจ็ดสองนะเป็น อ่ะสูตรที่สองต่อมาดูสูตรที่สามเลยค่ะ สูตรที่สามเราก็จะ ใช้เป็น สูตรเลขคงที่ของหลักสิบนะคะท่านผู้ชม มันพับนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเลขคงที่นะคะของอาจารย์นะอาจารย์ก็เอามาจากการสังเกตนะคะตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่ยี่สิบนี่จะมีเลขที่มาในสองตัวล่างที่เป็นหลักสิบอยู่ที่หก สามสี่ห้าหกหกตัวนี้นะคะ ก็คือเลขสามเลขห้าเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขเลขแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ก็มีสามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่เขียนไว้แบบนี้ทุกงวดเลยนะคะก็มาที่เลขตามดูที่หลักสิบนะคะเราจะเข้าทุกงวดนะคะ หกตัวนี้ เนี่ยตามนี้นะคะ สำหรับ งวดนี้นะคะจะเป็นงวดที่ยี่สิบดูซิว่าในจำนวนหกตัวนี้นะคะก็คือสามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี้จะไปต่อหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็มาเขียนไว้ให้นะคะจะเป็น สูตรที่สาม ก็คือ สามห้าแปด สามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะตรงสูตรที่สามนี้ ค่ะสามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่ง อาจารย์รู้สึก จอมันเอียงๆนะคะท่านผู้ชม ขยับนิดนึง นี่ค่ะ ตามนี้นะคะสามห้าแปดสามห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะโอเคนะเป็นสามสูตรแล้วต่อมาดูสูตรที่สี่เลยนะคะ สูตรที่สี่อาจารย์จะใช้สูตรนี้นะคะสูตรนี้มีหลุดทั้งหมดสองงวดเลยนะคะท่านผู้ชมนะหลุดสองงวด มาดูที่หลักสิบนะคะ หลักสิบล่างเราก็จะใช้สิบครั้งที่สี่กับหน่วยครั้งที่สี่บวกกันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็เดินไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่แล้วก็บวกสองนี่นะคะ เราก็มาดูที่ ตั้งแต่งวดที่ออกแปดสามมาเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ก็ไล่มาเลยนะคะ จะเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะตั้งแต่ดูที่หลักสิบนะคะท่านผู้ชมนะสำหรับงวดนี้นะคะต้องการที่หนึ่งศูนย์นะคะไม่มีเลยนะคะหลุด แล้วก็ห้าแปดอ่ะก็มีแต่หลักหน่วยนะคะที่เป็นเลขแปดตรงนี้อ่ะ ต่อมาก็จะกลับมาเข้านะคะศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ศูนย์หกนะคะ ศูนย์สอง แล้วก็เก้าไม่มีสองนะคะมีสองเก้าเก้าสองนี่นะคะสำหรับสูตรนี้เข้ามาแล้วนะคะทั้งหมดสี่งวดอาจารย์ก็จะลองใช้สูตรนี้ช่วยด้วยนะคะ เราก็มาดูสิบครั้งที่ เดี๋ยวดูนะคะสิบครั้งที่สี่ ศูนย์กับ สองตัวนี้นะคะท่านผู้ชมนะเอาศูนย์กับหกนี่นะคะ มาทำการบวกกันก็ได้หกนะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกกับสี่ก็เป็นสิบสาม สามบวกกับสองเป็นห้านะคะก็จะได้หกเจ็ดแปดเก้าสามห้านะคะเป็น เป็นสูตรที่สี่ หก หกเจ็ดแปดเก้าสามห้านะคะเป็นสูตรที่สี่ อ่ามีสี่สูตรแล้ว ต่อมาเรามาดูสูตรที่ห้านะคะท่านผู้ชม สูตรที่ห้านี้จะเดินดีนะคะท่านผู้ชมนะมีทั้งหมดยี่สิบเก้างวดนะคะยี่สิบเก้างวด เรามาดูที่ตัวสูตรนะคะเราจะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่าง สิบครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สองนี่สองครั้งนะคะเราก็มาก็มาสิบครั้งที่สามนี่ก็สองครั้งเหมือนกัน เอ่อสามครั้งนี้ค่ะสิบครั้งที่สาม สิบครั้งที่สามแล้วก็สิบครั้งที่สามแล้วก็บวกกับห้าของที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็เดินไปเลยนะคะเดินไปตามปกติเลยนะคะมาทั้งหมดเลยค่ะนี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้างวดนี้นะคะงวดที่ยี่สิบเก้า เราก็ลองมาดูที่ตัวสูตรกันนะคะท่านผู้ชมนะมัน สูตรนี้มาตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งแปดเลยนะคะยังอยู่ในจำนวนห้า ห้าตัวอยู่นะคะอาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะ ไล่ยาวมาเลยนะคะถึงตรงนี้นะคะ ทีนี้ที่เราที่เราบวกบวกกันไว้นะคะท่านผู้ชมนะอันนี้เราก็มาดูตรง เอ่อตรงไหนนะคะเนี่ยตรง งวดที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านี่นะคะเรามาดูที่ตัวสูตรนะเดี๋ยวอาจารย์จะ ติ๊กที่ตัวสูตรอ่ะ ตรงนี้นะคะจุดที่เป็นดินสอนี่อันเดี๋ยวเวลาที่มันมาเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเราจะลบตรงนี้ทิ้งนะคะ มาดูที่ หลักหมื่นก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมหลักหมื่นก็คือเลขหกตัวนี้ เอามาตั้งเลยนะคะเลขหกตัวแรก ต่อมาก็บวกหลักพันที่เป็นเลขหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะเลขหนึ่งหลักพัน ต่อมาก็เป็นหน่วยล่างกับ สิบครั้งที่สอง หน่วยล่างเลขสองนะคะแล้วก็สิบครั้งที่สองเลขแปด เราก็เอาเลขสองมาแล้วก็เลขแปดมานะคะ ต่อไปก็หน่วยครั้งที่สองคือเลขห้านี้เอามาสองครั้งนะคะนี่ท่านผู้ชมนะเลขห้าสองครั้ง เลขห้านี้สองครั้ง แล้วก็มีสิบครั้งที่สามนะคะเอามาสามครั้งเลยก็ตรงนี้เลขสองนี่นะคะเอามาทั้งหมดสามครั้ง หนึ่งสองสามนะคะเอาสามครั้งแล้วต่อไปก็บวกกับห้าคงที่ ทำการบวกกันนะคะเอาหกกับหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดกับสองเป็นเก้า เก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ดนะะได้เลขเจ็ดแล้วอันนี้สองตัวนี้หมดไปไม่ต้องบวกนะคะเอาเอาเลขเจ็ดตัวที่ตรงนี้นะบวกได้เลขเจ็ดก็มาบวกกับสองเลยเป็นเก้า เก้าแล้วก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ ก็เอาหนึ่งบวกกับสองก็เป็นสาม เอาสามบวกกับห้าก็ได้แปดนะคะได้ตรงนี้เป็นเลขแปดนะเลขแปดก็เขียนเอายกมาไว้ตรงนี้เลยนะคะเลขแปดแล้วก็เดินไปนะคะแปดแล้วเก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ค่ะนะได้เก้าศูนย์หนึ่งสองอ่ะยังอยู่ในช่วงห้าตัวนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะแต่มันยังเข้าอยู่อาจารย์ก็เอามาใช้นะคะเพราะว่ามันก็เออห้าตัวแล้วนะคะท่านผู้ชมนะห้าตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะแต่ยังไม่เต็มพิกัดนะคะพิกัดเราที่หกตัวนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองในสูตรที่ห้านะคะอ่าอันนี้มาดูสูตรที่หกต่อ สูตรที่หกอ่าสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมนะเราจะใช้ร้อยบนบวกสิบบนสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกกับสี่คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะแล้วก็เดินไปตามที่อาจารย์เขียนไว้ให้นี่เลยค่ะได้มาตั้งแต่ตั้งแต่งวดที่ออกแปดสามนะคะไล่มาเลยนะคะแปดสามมาจนถึงงวดที่แล้วนะคะเก้าสองนี่นะคะยังเข้าอยู่ค่ะเข้าเอาเอาสูตรนี้ด้วยนะคะก็จะเป็นตรงนี้ก็คือร้อยบนร้อยบนก็คือเลขแปดนี่นะคะเลขแปดต่อไปก็เป็นสิบบนแล้วก็สิบล่างสิบบนเลขศูนย์สิบล่างเลขเก้าสิบบนเลขศูนย์สิบล่างสิบล่างเลขเก้าเอ่อสิบล่างเลขเก้าแล้วก็หน่วยล่างเลขสองนี่ค่ะอดออกเก้าสองตรงนี้แล้วก็บวกกับสี่คงที่อ่าทำการบวกเลยนะแปดกับเก้าก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้าอ่าเป็นเก้าแล้วนะเก้าบวกกับสี่ก็เป็นสิบสามได้สามนะคะบวกกับห้าก็เป็นแปด แปดบวกกับสองก็เป็นสิบแล้วเอาศูนย์บวกกับห้าได้ห้า ห้าบวกกับหนึ่งเป็นหกอ่าหกบวกกับหกนะคะเป็นสิบสองก็ได้เป็นสามแปดศูนย์ห้าหกสองอ่าเหมือนงวดนี้นะคะงวดที่สิบเอ็ดนี่ก็สามแปดศูนย์ห้าหกสองออกศูนย์หกนี่นะคะอ่าสามแปดศูนย์ห้าหกสองตามนี้นะคะสามแปดเรียกว่าไปเดี๋ยวดูก่อนเป็นงูเป็นสูตรที่สูตรที่หกนะคะอ่าดูสูตรที่หกสามแปดศูนย์ห้าหกสองโอเคสามแปดศูนย์ห้าหกสองถูกต้องเป็นสูตรที่หกนะคะอ่าต่อมาดูฮะสูตรที่หกแล้วตัวนี้สูตรที่เจ็ดอ่าสูตรที่เจ็ดก็เอาสูตรนี้นะคะอ่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เราใช้เมื่องวดที่แล้วด้วยนะคะท่านผู้ชมนะนี่ที่อาจารย์ทำทะแยงทะแยงไว้ให้นี่นะคะมันน่าจะมาแต่ไม่ทราบว่าจะเป็นสิบหรือเป็นหน่วยอะไรนี่ที่อาจารย์บอกไปนะคะมีจุดแดงๆเต็มไปนี่นะคะอ่าสูตรนี้มาตั้งแต่งวดที่ออกแปดสองเลยนะคะท่านผู้ชมนะแปดสองไล่มาเรื่อยเลยนะแต่นี้มัน จบมุมแล้วนะคะท่านผู้ชมนะตัวนี้มันไม่มาไม่ได้มาตัวนี้นะมันมาตัวนี้นะตัวนี้ไม่เอาตัวนี้อาจารย์ก็ว่าต้องไม่มานะคะหัวไม่มาท้ายก็จะต้องไม่มาอะไรประมาณนี้นะเดาเอานะคะท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็มาดูตรงสูตรนะคะ เราก็ใช้หลักพันก็คือเลขหนึ่งนะคะ คูณกับสาม หนึ่งคูณสามก็ได้สามแล้วก็เดินไปนะคะสามบวกห้าก็เป็นแปดในบวกตามตัวที่อาจารย์ทำให้เล็กๆเมื่องวดที่แล้วตรงนี้นะคะสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นั่นศูนย์นี่ก็บวกตรงห้านี่ฮะเป็นห้าเลขตัวแทนกันนะคู่นี้สามแปดกับศูนย์ห้าเนี่ย แล้วก็ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะก็จะได้เป็นสามแปดเก้าศูนย์ห้าหกมาเป็น เป็นสูตรที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสามแปดเก้าศูนย์ห้าหกเป็นสูตรที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมนะ อ่าสูตรที่เจ็ดแหละ หกแล้วก็เจ็ดตรงนี้ ดูไปนะสาม แปดสามแปดเก้าศูนย์ห้าหกนี่นะเป็นสูตรที่ที่เจ็ด นะตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูสูตรที่แปด จะมาต่อหรือเปล่านะคะ สูตรนี้เราก็มีอยู่ห้าตัวนะคะยังอยู่ที่ห้าหลักอยู่นะคะใช้หน่วยบนบวกสิบล่างบวกสี่คงที่นี่นะคะก็เดินมาตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ เพราะว่าเราสูตรแต่ละสูตรนี่นะคะเราก็เก็บเอาไว้นะคะท่านผู้ชมนะมีเข้ามีหลุดอะไรแบบนี้นะคะหลุดเราก็พักไว้เข้าเราก็เดินต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะตั้งแต่เก้าสองมาเลยนะคะ จนมาถึงเก้าสองนะ เริ่มเก้าสองตรงนี้นะคะ เรามาจบตรงเก้าสองนี่เหมือนกันนะสูตรที่เดินจะเดินต่อไปไหมเราก็มาดูนะคะ เราดูที่ตัวหน่วยบนนะคะแปดศูนย์เจ็ดก็คือเลขเจ็ดนั่นเองนะคะสิบล่างหวยออกเก้าสองก็เลขเก้าแล้วบวกกับสี่คงที่ก็เจ็ดกับเก้าเป็นสิบหก หกบวกกับสี่ก็เป็นสิบนะก็ได้อันเดียวกันนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสี่เก้านี่ศูนย์หนึ่งสองสี่เก้าเหมือนกันเลยเอาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับงวดที่แล้วเลยนะคะ จะไปหรือไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็น เป็นเพียงการคาดการณ์นะคะของการทำสูตรนะ มานะเก้าแล้วอ่ะ เรามาดู มาดูสูตรที่เก้าสูตรที่เก้าก็จะใช้ สูตรนี้นะคะ อันนี้สูตร สูตรนี้มาตั้งแต่งวดที่ออกสามสูตรนะคะเพิ่งกำลังเข้าดีนะคะสำหรับสูตรนี้ อ่ะเราก็มาใช้ที่ เก้านะคะที่เป็นหลักสิบล่างก็คือตัวนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อนนะท่านผู้ชมนะ ยังเข้าอยู่นะเราก็ลองเดินดูนะคะ เอา เก้าคูณกับแปดนะท่านผู้ชม อุ้ย สีอยู่ไหน เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ก็เอาสองมาเลยนะคะ สอง สาม สี่ อันนี้เป็นเลขตัวแทนกันนะคะ ระหว่างสี่กับเก้า สองกับเจ็ดนี่นะคะ เก้า แล้วก็บวกกับ เอ่อ ตัวสุดท้ายนี่ บวกกับสองนะคะท่านผู้ชมนะ เก้า บวกกับสองก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ เก้า บวกกับสองเป็นสิบเอ็ด ตามนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นสอง สาม สี่ เก้า หนึ่งนี่นะคะ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง เอามาเขียนก่อนนะคะ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง ตามนี้เลยนะคะ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง อาจารย์ไล่ไปก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง ตรงนี้ สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง ยังอยู่ในช่วงห้าตัวนะคะ ห้าตัวก็จะมีสูตรที่ห้า สูตรที่แปด แล้วก็สูตรที่เก้า เปลี่ยนปากกาก่อนนะคะ เดี๋ยวใช้ผิดสี สอง สาม สี่ เก้า หนึ่ง อ่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาดูสูตรสุดท้ายนะคะ อาจารย์จะวัดดวงที่สิบสูตรเลยนะคะท่านผู้ชมนะ สิบสูตรนี้นะคะ แต่ละสูตรก็ล้วนแล้วแต่มาดีนะคะ เดินดีนะคะ จากหลากหลายสูตรนะ เป็น ห้าสิบหกสิบสูตรนะคะ ห้าสิบหกสิบสูตรที่มีอยู่อาจารย์ก็คัดเลือกมาแค่สิบสูตรนะคะ เอาเราจะใช้หมื่นนะคะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เราก็เอามาเดินเลยนะคะ ไม่ต้องไปบวกกับอะไรนะคะ ตามแต่ตัวตั้งแต่งวดที่ออก เก้าห้า ตรงนี้นะคะ เก้าห้า ก็เข้ามาทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมนะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ งวดตรงออก ศูนย์สอง นี่อยู่ตรงนี้นะคะ ยังอยู่ในช่วง ช่วงตรงกลางๆนะคะท่านผู้ชม สามตัวกลางๆนี้มันชอบมาดีนะคะ แต่สำหรับงวดนี้อาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นตัวไหนนะคะ ทีนี้เราก็มาดูตรงนี่นะคะ ศูนย์สอง แล้วก็มีตรงนี้หลักหมื่นนะคะ ตรงงวดที่แล้วตรง เก้าสอง นี้หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่งนะคะ นี่เราตรงเลขหนึ่งนี่นะคะ เราก็เอามาเดินให้ออกงวดที่ออก เก้าสอง แล้วก็ไปเดินนะ หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบหก แล้วก็หกบวกกับเก้าก็เป็นสิบห้าเนี่ยก็ได้ตามนี้นะคะ เก้าสอง นี่ สำหรับงวดนี้ก็ตรงหลักหมื่นนะคะ เอาที่เลขหกตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ หกมาเดินนะคะ เดินไล่ไปเลยนะคะท่านผู้ชม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่ แล้วก็สี่บวกกับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เอาหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะคะ เลขศูนย์นี่ตามนี้นะคะ สำหรับงวดที่แล้ว อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม เก้า อ่า เราจะปิดท้ายด้วยทั้งหมดนะคะ สิบสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็สิบเจ็ดงวดรวดนะคะ สูตรสุดท้ายนี่มาถึงสิบเจ็ดงวดแล้วนะ อาจารย์ก็ถือว่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะ อ่า ใช้ได้อยู่นะคะ ตามนี้ อันนี้เราก็มาดูตั้งแต่สูตรที่หนึ่งนะคะ ยาวมาจนถึงสูตรที่สิบนี่เดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อยนะคะ อ่าจะได้ทำด้วยกันนะคะท่านผู้ชมนะ เอามาดูประมาณนี้นะคะเรามาเริ่มไล่ตั้งแต่เลขหนึ่งเลยนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะตั้ง อยู่ในขอบลดลดลงไปนิดนึงเห็นไหมคะเห็นนะ แบบนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเบิ้ลขึ้นมานะคะช่วยอาจารย์ทำก่อนนะคะท่านผู้ชมดูที่เลขหนึ่งเลยนะเริ่มต้น หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกนะคะเลขหนึ่งนี่มีหกตัว มีตกค้างตรงไหนไหมไม่มีนะหกก่อนนะคะ เดี๋ยวลบได้นะ ต่อไปเลขสอง มีหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ห้าเลขสองมีห้า อ่าหกหกในสิบแล้วก็ห้าในสิบสูตรนะคะท่านผู้ชม ต่อมาดูเลขสาม เลขสาม อยู่ตรงไหนบ้างมีหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก สามมีหกตัวก่อนจะเขียนดูใหม่นะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สามมีหกสูตรอ่าสามกับหนึ่งนี่เท่ากันเลยนะคะต่อไปเลขสี่เลย หนึ่งสอง สามสี่ห้าสี่มีห้า ห้ามีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก ห้ามีหก หกมีหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกมีห้า เจ็ดมีหนึ่ง สอง หนึ่งสอง สาม เจ็ดมีสาม แปด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก แปดมีหก อ่า มีหกหลายตัวเลยนะคะหนึ่งสามหกห้าแล้วก็แปดนี่นะต่อไปเลขเก้า เลขเก้าแล้วมีหนึ่ง มีสองมีสาม สี่ ห้าหก เจ็ด มีเจ็ดตัว เยอะกว่าเขานะเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดอ่ะมีเจ็ดตัวเลขศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกอ่ะเจ็ดตัวเท่ากันนะคะ เดี๋ยวดูซิไหนที่อาจารย์ยังไม่ได้ติ๊กอุ้ยปากกาหลุดมือ ศูนย์แถวนี้มีแล้วหมดแล้วหมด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 อ่ะหมดแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ มาดูเดี๋ยวเบิ้ลขึ้นมาเลยนะคะ เบิ้ลมาหน่อยหนึ่งนะคะตามนี้นะคะ เราจะได้เลขหนึ่ง หกตัว เลขสอง หกตัว เดี๋ยวดินสอก่อนนะคะ อ่ะ ตัวที่เยอะที่สุด ก็มีเสมอกันเลยนะคะท่านผู้ชม มีพระเอกนางเอกมาเท่ากันเลยนะคะ ก็คือ อ่ะ ตรงนี้นะคะ เลข เลขเก้า กับเลขศูนย์ อ่ะ ตัวที่น้อยๆคัดออกไปก่อนนะคะ ตรงนี้ไม่เอาเลยนะคะ เลขอันที่สามตัวนี่ ไม่เอา แล้วก็ห้าตัวนี่ หูเท่ากันเลยนะคะ ห้าตัวมาเยอะมากเลย มี อันนี้ไม่เอาเลยนะคะ ห้าตัว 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 อ่ะ ทีนี้หกตัวก็เหลืออยู่ ตรงนี้ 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 อ่ะ หกตัวก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า แปด โห หลายตัวเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ไม่เอาเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ตัดสินใจเอาแค่สองตัวนี้เลยนะคะ เอาที่เท่ากันนี้เลย เก้ากับศูนย์นะ คือเด่นสุดเลยนะคะ ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะไปนะคะ เอาตามนี้เลย ใครจะเอาข้างล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนให้แคปหน้าจอ เด่นสุดนะคะ เก้า เขียนก่อน แล้วก็ศูนย์ เอาห่างๆกันเลยนะ สองตัวนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็วงกลมไว้ก่อนนะคะ เลขเก้า อ่า กับเลขศูนย์นี่นะคะ ชิงชัยกันนะสำหรับตัวนี้นะคะ เอ่อ หลักสิบเราได้เก้ากับศูนย์ แล้วทีนี้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นล่าง เดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ เด่นล่าง อ่ะ ที่เดินระยะยาวหน่อยนะคะ จะมีทั้งหมดสามตัวนะคะ อาจารย์เขียนไว้ให้ก่อน อาจารย์ อาจารย์สอนแล้วนะคะ ถึงเขียนได้นี่นะคะ สูตรนี้ อ่ะ ที่มีได้แปด ได้เก้า แล้วก็ได้ศูนย์นะคะ นี่นะ แล้วอาจารย์บอกไว้นะ แล้วก็คือที่เด่นสุดๆเลย ก็จะมีสองตัวนี้ ก็คือที่ชอบนะคะ เลขเก้า กับเลขศูนย์นี่นะคะ ส่วนแปดนี่ อ่ะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนนะ จะเจอหรือเปล่านะคะ นี่เป็นเด่นล่างนะคะ ขีดเส้นไว้ก่อน อ่า มันประจวบเหมาะกันนะคะท่านผู้ชม ประจวบเหมาะกันเลยนะคะว่าเด่นล่างนะ อาจารย์สอนไปแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ จะเข้ามาดีอยู่นะ อ่า เราจะใช้หลักร้อยเดินไปเลยนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าเกิดเราเอาหลักร้อยนะคะ บวกกับหนึ่งเป็นนั่นจะหลุดไปหนึ่งงวดนะคะ มาตัวงวด งวดที่แล้วกลับมาเข้านะคะ สำหรับเด่นสุดๆก็จะถ้ามาต่อก็จะเป็นสองตัวนี้ แต่สองตัวนี้ไม่มาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่หลักร้อยนี่จะเด่นสุดเลยนะคะ ที่เก้ากับศูนย์ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ อ่ะ ใครจะเอาตรงนี้แคป อ่ะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ จะเลือกเผื่อใครจะชอบตัวสำรองนะคะ อาจมีจะเด่นอยู่สองตัวนี้นะคะ อ่ะ ตัวสำรอง เดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีเหลืองให้นะคะ ตัวถ้าเป็นตัวสำรองก็จะมีเลขแปดนี่นะคะ แล้วก็มันจะเท่ากันนะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์จะไม่เอาเลยนะคะ มันไม่โดดเด่นขึ้นมานะ ถ้ามีสำรองที่เป็นเลขหกนะ เออที่หก ชนกันหกสูตรนะ มีสักตัวหนึ่งนะ อาจารย์ก็จะเลือกให้เป็นตัวสำรอง อันนี้มันหลายตัวนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ไม่เอาเลยนะคะ ถือว่ามันไม่เด่นออกมานะคะ ก็จะสองตัวนี้นะคะ เราต้องการหลักสิบล่างแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้เราได้ถึงสองตัวแล้วถือว่า อ่ะ ไม่เยอะไม่น้อยนะคะท่านผู้ชมนะ ก็คือตัวตัวที่เป็นเลขเก้านี่นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเลขศูนย์นี่นะคะ อ่ะ ชอบทั้งสองตัวเลยนะคะ อ่ะให้ดาวไปเลยนะ ทั้งคู่นะคะ จะมาตัวใดตัวหนึ่งนะคะอย่าดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนหลักหน่วยกัน แล้วก็เราก็ไปเรียนสูตรอื่นๆด้วยนะคะ เพิ่มเติมอีกหลากหลายสูตร เราจะได้เห็นว่าตัวไหนมันน่าจะมานะคะ รอผลวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกห้านี่นะคะ เป็นเด่นของหลัก หลักสิบนะคะ สูตรหลักสิบประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมนะก็ อาจารย์ก็ฝากหลักสิบล่างนะไว้สองตัวนะคะ เด่นสุดที่เก้ากับศูนย์นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ